โอเค ต้นโอลีฟครับ เป็นเรื่องน่าเศร้า เพราะว่าตั้งแต่เป็นกระถางรอบที่แล้ว ผมเอาไปวางไว้กับต้นไม้นอกบ้าน เพราะกระถางเขาค่อนข้างใหญ่ครับ ยกไม่ไหว แล้วทีเนี้ยรดน้ำเช้าเย็น โดนรดน้ำเช้าเย็นรวมกับต้นไม้ต้นอื่น กลายเป็นว่า น่าจะอาการรากเน่าครับ มาดูอีกทีหนึ่งคือเละเทะหมดแล้ว ลองดูดินชุ่มมากครับ คือไม่ได้พักเลย ขนาดเราใช้วัสดุที่โปร่งนะครับ แต่ว่ารดน้ำอัดเยอะจนเกินไป แล้วก็เจอกับพวกแบบฝน มีช่วงฝนด้วยที่ตกหนักๆ มาดูสภาพ คือรากไม่เหลือแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะลองปลุกชีพดูเนาะว่าจะรอดไหม ใครมีประสบการณ์ยังไงมาแนะนำได้นะครับ อันนี้ผมก็จะทำจากความรู้สึกเนาะ คือเหมือน เหมือนตอนไม้ใหม่เลย ก็คือ จะเอาถอนขึ้นมาแล้วก็ไปล้างรากเอาไว้ แล้วก็ทิ้งเอาไว้สัก อ่า กะว่าสัก สี่ห้า วันจนถึงอาทิตย์หนึ่งให้ไม้เขาพักตัวแบบสนิทเลย แล้วก็ค่อยมาตกแต่งอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาชำกันใหม่ จะดูว่าจะรอดไหม คือตัวต้นเขายังโอเคอยู่นะ แต่ใบนี่ทิ้งหมดแล้วครับ ใบเริ่มทยอยทิ้งหมดแล้ว อันนี้หลังจากล้างมาแล้วครับ ก็ยังมีรากที่ยังโอเคอยู่ อันนี้คือรูดหมดละ เหลือแค่นี้ เดี๋ยวเราจะไปพักเอาไว้ครับ เดี๋ยวค่อยมารอดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ